สวัสดีครับ วันนี้เมื่อเช้านี้เข้าไปฉีดนาแปลง 20 ไร่ เป็นกข79นะครับ ของเฮียหนึ่งที่ทำไว้ในแปลงหนองฝาเนี่ยฮะ คือทางเนี่ย ฝนตกแล้วรถกระบะไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปได้เลย ก็ต้องใช้ รถไถลาก พ่วงเข้าไปเพื่อจะฉีดยา ยาวันนี้ที่ใช้นะฮะเป็น คาแทปไฮโดรคลอไรด์นะฮะ เวลาผสมเนี่ยมันเป็นผง มีกลิ่นแรงมากฮะ เวลาถ้าใช้คนฉีดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมใช้คนฉีดฮะ ฉีดแล้วมันคันที่ตัวยิบเลยฮะคันมาก คือขณะที่ผมใช้โดรนฉีดเนี่ยถ้าโดนละอองโดนอะไรที่มือเนี่ย จะรู้สึกว่าคันนะฮะ มีอาการคัน ผสมกับปุ๋ยอ่ะปุ๋ยเกล็ดน้ำนะฮะผสมละลายน้ำไป สูตร 1500 คาแทบเนี่ยหนึ่งกระปุกเนี่ยใช้ได้10 ไร่ครับ พอเราได้ปริมาณน้ำของโดรนแล้วเราก็เอาคาแทบเทผสมคนให้ทั่วเลยฮะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้น้ำมันตกตะกอนลงไปก่อน เพราะคาแทบเนี่ยมีผงตะกอนเยอะมากฮะ ถ้าเราตักไปใช้ตอนนั้นเลยมันจะไปติดที่หัวกองโดรน หนามากฮะ ฉีดสักกลุ่มเดียว ก็ติดที่หัวตะแกรงแล้วถ้าใช้ให้มันตกตะกอนก่อนแล้วเราค่อยตักไปใช้เนี่ยก็ฉีดได้สักกลุ่มสองกลุ่มนะฮะ แล้วถึงจะค่อยทำความสะอาดที่หัวกอง คาแทบเนี่ยเป็นยาที่ควบคุมฮะ ใช้หนอนกอก็ได้แมงกระเบื้องก็ได้หนอนใบขาวก็ได้ครับ คือยามันออกฤทธิ์คือสัมผัสตัวตายเลยฮะสัมผัสตัว แมลงแล้วก็แมลงจะตายเลย ไม่ใช่ยาดูดซึมฮะ วันหลังเนี่ยผมใช้ยาอะไรเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังนะฮะอัปเดตให้ดู ว่าเป็นยาอะไรบ้างอะไรบ้างแล้วใช้แล้วเป็นยังไง ครับ สวัสดีนะครับ